สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับหน่วยรบพิเศษขั้นเทพของไทยซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมว่าเจ็ดหน่วยรบพิเศษที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดมีหน่วยอะไรกันบ้างเป็นหน่วยแบบไหนนะครับผมมีหน้าที่อะไรมาจากสังกัดหรือเหล่าไหนซึ่งล่าสุดนี้เองเนี่ยผมก็เพิ่งจะได้ไปงานนะครับผม เอ็ม โอ ดี Challenge สองพันยี่สิบห้า มาซึ่งก็เป็นงานแข่งขันทางยุทธวิธีนะครับผมประลองกันระหว่างหน่วยรบพิเศษชั้นนำของไทยว่าใครเนี่ยจะเป็นอันดับหนึ่งซึ่งก็เป็นการแข่งขันในการทดลองนะครับผมสาธิตการใช้งานอาวุธปืน เอ็ม โอ ดี สองพันยี่สิบ ซึ่งก็เป็นปืนสัญชาติไทยนะครับผมแบรนด์โคชศรีของสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมผมก็ได้ไปดูการแข่งขันมานะครับผมมันหยดสุดๆซึ่งก็มี เอฟ ซี เนี่ยขอให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับหน่วยเหล่านี้ก็จัดไปนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันที่หน่วยแรกเลยดีกว่าซึ่งผมเนี่ยจะขอแบ่งนะครับผมเป็นหน่วยที่มาจากสี่หน่วยงานนะครับผมซึ่งก็คือสามเหล่าทัพทัพบกทัพเรือทัพอากาศและรวมไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่วยแรกเนี่ยเรามาเริ่มกันที่หน่วยของทัพบกกันก่อนดีกว่าหน่วยแรกที่เราจะมาพูดกันถึงเนี่ยนะครับผมจะเป็นหน่วยที่มีความสามารถสูงมากของกองทัพบกไทยมีบทบาทสำคัญนะครับผมในการเข้าปฏิบัติการพิเศษต่างๆนั่นก็คือกองพันจู่โจมนั่นเองนะครับกองพันจู่โจมหรือ Ranger Battalion เนี่ยนะครับเป็นกองพันทหารราบเบาและปฏิบัติการพิเศษของกองทัพบกรวมไปถึงนะครับผมเป็นกองกำลังส่งทางอากาศนะครับผมหรือ Airborne เป็นหน่วยที่มีกำลังรบระดับกองพันเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของกรมรบพิเศษที่สามภายใต้หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกองพันจู่โจมเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับผมจากความขาดแคลนหน่วยสำหรับปฏิบัติภารกิจโดยตรงในพื้นที่นอกประเทศที่มีคุณสมบัตินะครับผมที่คล่องตัวรวดเร็วและเป็นกำลังจู่โจมตามการปฏิบัติที่เคยเกิดขึ้นมาและสร้างความได้เปรียบให้กับฝ่ายเราเช่นในกรณีช่องบกนะครับผมและบ้านล่มเกล้าในสมัยสงครามเย็นกองทัพบกเนี่ยเลยได้ทำการนะครับผมก่อตั้งกองพันจู่โจมขึ้นมานะครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยจำลองแบบนะครับผมมาจากกรมจู่โจมที่ เจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดสิบห้า นะครับผม Ranger Regiment ของกองทัพบกสหรัฐกองบัญชาการปัจจุบันเนี่ยนะครับผมอยู่ที่เขาสามยอดในจังหวัดลพบุรีนะครับผมสมญาของหน่วยนี้เนี่ยมักจะถูกเรียกกันว่ากองพันจู่โจม Ranger นะครับผมหรือสามเหลี่ยมปีศาจที่เขาเรียกกันอย่างนั้นเนี่ยนะครับผมก็เพราะว่าเครื่องหมายหน่วยเนี่ยมีลักษณะนะครับผมเป็นสามเหลี่ยมที่มีเสือคาบดาบนะครับผมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหลักสูตรจู่โจมอยู่ด้านบนมีตัวจอจานสองตัวอยู่ตรงกลางคำขวัญของหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมคือ Rangers Lead the Way หรือข้าคือผู้นำนั่นเองนะครับต่อมาหน่วยที่สองของกองทัพบกกองพันปฏิบัติการพิเศษหรือชก เก้าสิบ นั่นเองนะครับกองพันปฏิบัติการพิเศษเนี่ยนะครับเป็นหน่วยทหารปฏิบัติการพิเศษที่ก็ขึ้นตรงนะครับผมต่อกรมรบพิเศษที่สามหรือกรมรพสสามเช่นเดียวกันกับกองพันจู่โจมลักษณะของหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมจะแตกต่างจากเรนเจอร์อยู่สักนิดหน่อยนะครับผมเพราะกองพันปฏิบัติการพิเศษเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการใช้งานในภารกิจ Special Operation นะครับผมหรือก็คือปฏิบัติการพิเศษเนี่ยแหละที่จะมีความแตกต่างนะครับผมจากการเข้าตีด้วยความรุนแรงรวดเร็วเหมือนกับจู่โจมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกภารกิจลับต่างๆไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านการก่อการร้ายการชิงตัวประกันนะครับผมการปฏิบัติการปกปิดปฏิบัติการข่าวต่างๆโดยที่บางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าหน่วยนี้เป็นหน่วยเดลต้าของไทยเลยก็ว่าได้กองพันปฏิบัติการพิเศษหรือชกเก้าสิบเนี่ยนะครับผมถูกก่อตั้งขึ้นมาครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่โดยกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นะครับผมโดยชื่อแรกเนี่ยจะถูกเรียกว่าชุดโจมตีแปดสิบเอ็ดแล้วต่อไปนั้นเนี่ยก็เริ่มจะมีการเปลี่ยนชื่อนะครับผมมาใช้คำว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษเฉพาะกิจเก้าสิบเลยกลายมาเป็นชื่อเล่นที่ติดหูกันนั่นก็คือชกเก้าสิบนะครับผมจนล่าสุดเนี่ยชื่อปัจจุบันเนี่ยครับผมก็คือกองพันปฏิบัติการพิเศษเนี่ยแหละเรียกได้ว่านะครับผมหน่วยนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือถึงแม้ว่านะครับผมจะเป็นหน่วยที่อยู่ในสังกัดนะครับผมขึ้นตรงต่อกรมรบพิเศษที่สามหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเนี่ยซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นการขึ้นตรงนะครับผมในเรื่องของกำลังพลการส่งกำลังบำรุงหรือการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆคือฐานที่มั่นการดูแลเนี่ยจะอยู่ภายใต้นะครับผมกรมรบพิเศษที่สามแต่การขึ้นตรงทางยุทธการเนี่ยนะครับผมหรือเวลาถูกเรียกไปใช้ในภารกิจเนี่ยหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมจะขึ้นตรงต่อศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลหรือสตกนะครับผม Counter Terrorist Operation Center ถ้าถามว่าศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลเนี่ยคือศูนย์อะไรก็ต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นเหมือนกับ เจ ซอก นะครับผมของประเทศไทย เจ ซอก เนี่ยก็คือหน่วยบัญชาการยุทธการพิเศษร่วมหรือหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษที่รวมเอาหน่วยรบพิเศษ tier one นะครับผมหรือโหดที่สุดของสหรัฐมาอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Delta Force นะครับผมของทัพบกสหรัฐหรือ DEVGRU นะครับผม SEAL Team ซิก จากทัพเรือและอื่นๆนะครับผมเวลาที่มีภารกิจอะไรที่มันเป็นภารกิจสำคัญระดับชาติ เจ ซอก เนี่ยก็จะใช้หน่วยเหล่านี้เนี่ยแหละเช่นเดียวกันนะครับผมกับสตกของไทยชกเก้าสิบเนี่ยก็อยู่นะครับผมภายใต้การบัญชาการทางยุทธการของสตกนี้เนี่ยแหละโดยที่สมญานามเนี่ยนะครับผมนอกจากชกเก้าสิบเนี่ยก็ยังถูกเรียกว่ากองพันปีศาจนะครับผมหรือ Unsung Heroes ที่แปลเป็นไทยว่าฮีโร่ที่คนไม่รู้จักนะครับคำขวัญคือกล้าหาญเด็ดเดี่ยวรวดเร็วต่อไปเนี่ยนะครับผมขอกระโดดมาที่ทัพอากาศกันบ้างนั่นก็คือหน่วยคอมมานโดนั่นเองนะครับหน่วยคอมมานโดหรือกรมปฏิบัติการพิเศษหน่วยบัญชาการอากาศโยธินหรือภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับผมก็คือ Royal Thai Air Force Special Operation Regiment หน่วยนี้เนี่ยเป็นหน่วยในฝูงบินปฏิบัติการรบพิเศษของหน่วยบัญชาการอากาศโยธินซึ่งคำว่าอากาศโยธินเนี่ยก็หมายถึงทหารราบของทัพอากาศเนี่ยแหละรูปแบบของหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมก็แน่นอนนะครับผมเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือเขาเรียกกันว่าคอมมานโด กำลังรบของหน่วยนี้เนี่ยจะมีอยู่ที่ สาม กองพัน กองบัญชาการหลักเนี่ยนะครับผมอยู่ในฐานทัพอากาศดอนเมือง ถูกก่อตั้งมาครั้งแรกนะครับผมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยที่หน่วยหลักนะครับผมที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยกำลังรบหรือหน่วยปฏิบัติการเนี่ยจะเป็นหน่วยระดับกองร้อยนะครับผมหรือกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่หนึ่งหรือที่เขาจะเรียกว่าคอมมานโด เอส โอ นั่นเอง ซึ่งหน่วยคอมมานโดของกองทัพอากาศเนี่ยนะครับผมก็เช่นเดียวกันกับหน่วยชกเก้าสิบนะครับผมขึ้นตรงต่อหน่วยบัญชาการอากาศโยธินแต่ทางยุทธการแล้วเนี่ยคำสั่งปฏิบัติการเนี่ยจะมาจากศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลหรือสตกภายใต้กองบัญชาการกองทัพไทยก็จัดว่าเป็นหน่วย tier one ของเราเหมือนกันสมญานามของหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมก็ถูกเรียกกันง่ายๆเลยว่าคอมมานโดต่อมานะครับผมเรามาที่ทัพเรือกันบ้างดีกว่าเพราะว่าก็มีสองหน่วยนะครับผมให้พูดถึงหน่วยแรกนะครับผมที่หลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีหรือไม่ก็เคยได้ยินมานะครับผมนั่นก็คือหน่วยซีลนั่นเองนะครับหน่วยซีลหรือ Naval Special Warfare Command Royal Thai Fleet นะครับผมมีชื่อเป็นภาษาไทยเต็มๆว่าหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการเป็นนะครับผมหน่วยรบพิเศษสังกัดกองเรือยุทธการกองทัพเรือไทยขึ้นชื่อนะครับผมในเรื่องของการฝึกหนักที่สุดในบรรดาหน่วยรบพิเศษของทุกเหล่าในทัพไทยเลยโครงสร้างของหน่วยซีลไทยเนี่ยนะครับหรือตัวหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือเนี่ยจะแบ่งเป็นสี่ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือกรมรบพิเศษที่หนึ่งและกรมรบพิเศษที่สองที่ทำหน้าที่เป็นกำลังรบแล้วก็ยังมีศูนย์การฝึกสงครามพิเศษทางเรือที่ทำหน้าที่เป็นโรงเรียนฝึกหน่วยซีลและกองสนับสนุนหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหรือก็คือหน่วย support ต่างๆโดยที่ภารกิจนะครับผมของตัวกำลังรบเนี่ยนะครับผมก็คือการปฏิบัติการสงครามพิเศษทางเรือและปฏิบัติภารกิจพิเศษอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายซึ่งการได้รับมอบหมายเนี่ยนะครับเช่นเดียวกันกับหน่วยชกเก้าสิบและคอมมานโดของทัพอากาศเลยหน่วยซีลเนี่ยขึ้นตรงต่อกองเรือยุทธการกองทัพเรือไทยก็จริงแต่ทางยุทธการแล้วเนี่ยนะครับผมหรือการมอบหมายภารกิจเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลหรือสตกเช่นเดียวกันก็จัดว่าเป็น tier one นะครับผมแน่นอนซึ่งบทบาทของหน่วยซีลนอกจากจะเป็นหน่วยที่ถูกใช้ในปฏิบัติการพิเศษแล้วเนี่ยยังมีบทบาทในการทำสงครามนอกแบบการต่อต้านการก่อการร้ายการลาดตระเวนนะครับผมรวบรวมข่าวกรองและการปฏิบัติภารกิจโดยตรงโดยสมญานามแล้วเนี่ยนะครับผมนอกจากที่เราจะรู้จักกันในชื่อของซีลแล้วเนี่ยเราอาจจะรู้จักกันในชื่อของมนุษย์กบหรือนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนั่นเองนะครับต่อมาหน่วยที่ห้าซึ่งก็เป็นหน่วยที่สองนะครับผมของทัพเรือนั่นก็คือหน่วยรีคอนนั่นเองนะครับหน่วยรีคอนหรือกองพันลาดตระเวนกองพลนาวิกโยธินเนี่ยนะครับจะอยู่ภายใต้นะครับผมสังกัดของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินซึ่งก็อยู่ในสังกัดของกองทัพเรืออีกทีหนึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษที่มีศักยภาพสูงนะครับผมของนาวิกโยธินไทยมีฉายาว่านักรบสามมิตินะครับผมเนื่องจากสามารถปฏิบัติการได้ทั้งในน้ำในฟ้าและบนฝั่งกองพันลาดตระเวนเนี่ยนะครับผมถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสอง โดยที่ภารกิจของกองพันลาดตระเวนเนี่ยมีหน้าที่หลักนะครับผมในการลาดตระเวนระยะไกลโดยเป็นหน่วยแรกที่ต้องเข้าถึงพื้นที่การรบมีลักษณะคล้ายๆกับกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลหรือ แอล อาร์ อาร์ พี ของกองทัพบกนะครับผมแต่จะเน้นไปทางภารกิจปฏิบัติการในพื้นที่ชายฝั่งทะเลและบนเรือโดยที่บอกว่าเป็นการรบสามมิติเนี่ยนะครับผมนั่นก็คือสามารถปฏิบัติการได้ทั้งใต้น้ำการส่งกำลังทางอากาศและรวมไปถึงการปฏิบัติการจากน้ำสู่ฝั่งและการปฏิบัติการรบบนฝั่งด้วยซึ่งถ้าเกิดเราพูดกันถึงหน้าที่ของนาวิกโยธินเนี่ยก็คือการเข้าตียึดชายฝั่งเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการทางทหารต่อไปถูกไหมครับโดยหน้าที่ของรีคอนเนี่ยก็คือการเป็นหัวหอกให้นาวิกนะครับผมในการเตรียมความพร้อมเพื่อให้นาวิกเนี่ยทำปฏิบัติการดังกล่าวได้นั่นเองซึ่งสมญานามเนี่ยก็อย่างที่เราบอกไปว่ารีคอนนะครับผมและนักรบสามมิติคำขวัญของหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมคือภารกิจเหนือสิ่งอื่นใดแม้ชีวิตก็เป็นหน่วยหนึ่งนะครับผมที่อยู่คู่กองทัพไทยมาอย่างยาวนานต่อมาเรากระโดดออกจากเหล่าทัพสามเหล่าทัพกันบ้างทีนี้เนี่ยนะครับผมมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกันหน่วยที่หกที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นหน่วยที่เราเนี่ยอาจจะได้ยินในข่าวบ่อยๆคุ้นหูบ่อยๆว่าหน่วยนี้เนี่ยจะถูกเรียกออกมาบ่อยๆเมื่อเกิดความไม่สงบไม่ว่าจะเป็นการก่อการร้ายนะครับผมหรือเหตุกราดยิงนั่นก็คืออรินทราชยี่สิบหกนั่นเองนะครับหน่วยอรินทราชยี่สิบหกเป็นหน่วยตำรวจที่มีความเชี่ยวชาญการใช้อาวุธและยุทธวิธีหรือที่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า Special Weapons and Tactics นะครับผมเราอาจจะรู้จักในตัวย่อนั่นก็คือ สวอต นั่นเองหน่วย สวอต เนี่ยนะครับผมเป็นหน่วยยุทธวิธีตำรวจที่จะมีบทบาทเนี่ยแตกต่างจากหน่วยรบพิเศษของกองทัพที่มักจะถูกเน้นนะครับผมใช้งานในการปฏิบัติการพิเศษหรือการรบนอกรูปแบบแต่หน่วยสวอตอย่างอรินทราชยี่สิบหกเนี่ยนะครับบทบาทหลักๆเนี่ยก็คือการชิงตัวประกันนะครับผมการรักษาความสงบในพื้นที่เสี่ยงการต่อต้านการก่อจลาจลอาชญากรรมและการก่อการร้ายรวมไปถึงการให้อารักขา วี ไอ พี หรือบุคคลสำคัญด้วยหน่วยอรินทราชยี่สิบหกเนี่ยนะครับถูกก่อตั้งขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเป็นหน่วยระดับกองร้อยนะครับผมที่ขึ้นตรงต่อกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือหนึ่งเก้าหนึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลภายใต้สำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ในทางยุทธการแล้วเนี่ยนะครับผมเช่นเดียวกันกับชกเก้าสิบและหน่วยซีลรวมไปถึงคอมมานโดกองทัพอากาศอรินทราชเนี่ยก็ขึ้นกับนะครับผมสตกเหมือนกันหรือศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลกองบัญชาการกองทัพไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะจัดว่าเป็น tier one ได้เหมือนกันนะครับผมแต่เป็น tier one ของทางฝั่งตำรวจนครบาลนั่นเองนะครับซึ่งเหตุการณ์ดังๆที่หน่วยอรินทราชเนี่ยได้ถูกเรียกตัวไปใช้งานก็อย่างเช่นเหตุการณ์การกราดยิงของจ่าคลั่งนะครับผมในจังหวัดนครราชสีมาเมื่อปีหกสามที่ผ่านมาต่อมาหน่วยสุดท้ายที่ผมอยากมาฝากให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยของตำรวจเช่นเดียวกันนั่นก็คือหน่วยนเรศวรส องหกหนึ่ง นั่นเองนเรศวรสองหกหนึ่งหรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวรสองหกหนึ่งเนี่ยเป็นหน่วยระดับกองกำกับการนะครับผมหรือมีกำลังพลเนี่ยประมาณหกกองร้อยมีชื่อเต็มว่ากองกำกับการสามกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งก็หมายถึงหน่วยนเรศวรสองหกหนึ่งนี้เนี่ยนะครับผมเป็นหน่วยของบชตชดหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมเป็นหน่วยตำรวจที่มีขีดความสามารถในการยุดเคลื่อนที่ทางอากาศการยุดส่งทางอากาศนะครับผมและการรบพิเศษรวมไปถึงการปฏิบัติการพิเศษเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามทั้งที่เป็นทหารและไม่ใช่ทหารในสงครามพิเศษต่างๆรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาการก่อความไม่สงบการก่อการร้ายการแย่งชิงตัวประกันการจับกุมหรือทุกรูปแบบเลยนะครับผมก็คล้ายๆกับหน่วยอรินทราชยี่สิบหกเนี่ยแหละแต่มีบทบาทที่อาจจะไม่ได้โฟกัสเหมือนกับอรินทราชซึ่งหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมจะมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยอยู่ด้วยกันสามกองร้อยนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นหน่วยสนับสนุนอื่นๆอีกสามกองร้อยโดยที่หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเลขสองหกหนึ่งเนี่ยมันมายังไงนะครับผมอรินทราชยี่สิบหกเนี่ยก็มาจากปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกก็เป็นปีที่ก่อตั้งสถาปนาหน่วยขึ้นมาในส่วนของนเรศวรสองหกหนึ่งเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับถูกสถาปนาในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกส่วนเลขหนึ่งเนี่ยมาจากรุ่นที่ทำการฝึกคือรุ่นที่หนึ่งนั่นเองเช่นเดียวกันนะครับผมกับหน่วย tier one อื่นๆนเรศวรสองหกหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็มีการขึ้นตรงทางยุทธการนะครับผมกับสปกหรือศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลเช่นเดียวกับอรินทราชยี่สิบหกและหน่วยของเหล่าทัพอื่นๆปฏิบัติการที่สำคัญของหน่วยนี้เนี่ยนะครับผมก็มักจะถูกใช้งานนะครับผมในเหตุปะทะตามชายแดนเพราะด้วยความที่ขึ้นตรงนะครับผมต่อหน่วยบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนั่นเองนะครับก็นี่แหละทุกคนเป็นตัวอย่างเฉยๆนะของหน่วยรบพิเศษหรือ Special Force Special Operation Force ต่างๆที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในไทยแล้วกันจริงๆเนี่ยมันยังมีหน่วยที่น่าพูดถึงอีกเยอะแยะเลยนะครับซึ่งก็อาจจะไม่ได้จัดว่าเป็นหน่วยรบพิเศษโดยตรงแต่ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กันอย่างฐานพรานฐานพรานนาวิกนะครับผมตชดหรืออย่าง อาร์ ดี เอฟ เนี่ยนะครับผมอ่าก็น่าเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันถ้าเกิดสนใจอยากฟังเรื่องไหนเป็นพิเศษอีกเนี่ยเกี่ยวกับกองกำลังไหนแล้วกันเรียกเป็นกองกำลังแล้วกันนะครับถ้าเกิดอยากฟังอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ขอเรากันมาได้เลยนะในวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ